ขอต้อนรับเข้าสู่วไลยอลงกรณ์คลินิกเวชกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ตั้งอยู่เลขที่ 1 หมู่ 20 ตำบลคลอง 1 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำให้ทุกท่านรู้จักวไลยอลงกรณ์คลินิกเวชกรรม ซึ่งเป็นองค์กรที่มีบทบาทการดูแลสุขภาพขั้นปฐมภูมิ แบ่งเบาการทำงานของภาครัฐ และเพิ่มขอบเขตงานสาธารณสุขขั้นพื้นฐานของจังหวัด เพิ่มการเข้าถึงการให้บริการ และเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับนักศึกษา ให้นักศึกษามีโอกาสฝึกประสบการณ์จริงค่ะ มารู้จักกับวไลยอลงกรณ์คลินิกเวชกรรมกันเลยค่ะ
วไลยอลงกรณ์คลินิกเวชกรรมของเรา ตั้งอยู่ณอาคารพยาบาลของมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์เปิดทำการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 8:30 น.ถึง 18:30 น.และวันเสาร์อาทิตย์ เวลา 8:30 น.ถึง 12:30 น.เปิดให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไป โรคภูมิแพ้โดยแพทย์เฉพาะทาง โรคผิวหนังโดยแพทย์เฉพาะทาง โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคกระดูกและข้อ เย็บแผล ล้างแผล ออกใบรับรองแพทย์ และคลินิกของเรายังมีให้บริการทางด้านการแพทย์แผนไทย โดยให้บริการตรวจวินิจฉัยโรค ด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทย นวดรักษา นวดเพื่อสุขภาพ นวดฝ่าเท้า ประคบสมุนไพร จ่ายยาสมุนไพร และดูแลมารดาหลังคลอด
ขอเชิญชวนนักศึกษาทุกท่านนะคะ มาขึ้นทะเบียนสิทธิ์บัตรทอง ที่วไลยอลงกรณ์คลินิกเวชกรรม ซึ่งเป็นคลินิกเวชกรรมให้บริการในด้านของการตรวจรักษา การส่งเสริมสุขภาพ โดยแพทย์และพยาบาล ตลอดจนนักวิชาการ
วิธีการสมัครง่ายมากเลยค่ะ โดยเตรียมเอกสารดังนี้ 1. สำเนาบัตรประชาชน 2. สำเนาทะเบียนบ้าน อย่างละ 1 ชุดค่ะ จากนั้นให้น้องๆเขียนแบบคำร้องขึ้นทะเบียน และนำเอกสารมายื่นได้ที่คลินิกเลยค่ะ บริการด้วยใจ ห่วงใยดุจญาติมิตร ประสิทธิภาพบริการเป็นเลิศ